สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูหญิงนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอักษรนำนะคะ ซึ่งในวันนี้จะมีคลิปเก่าที่คุณครูเคยนำมาสอนเด็กๆเมื่อตอนต้นเทอมแล้วนะคะ เอากลับมาให้นักเรียนได้ศึกษาทบทวนกันนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องอักษรนำค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันกับครูหญิงอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยโดยครูหญิงค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอักษรนำกันค่ะ สำหรับเรื่องอักษรนำเนื้อหาจะเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปเรียนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทราบเกี่ยวกับผังการเรียนรู้กันก่อนนะคะ อักษรนำนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นคำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ แล้วก็คำที่ออกเสียงสองพยางค์ คำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ ก็จะมีหอหีบนำ แล้วก็มีออ่างนำยอยักษ์นะคะ ส่วนคำที่ออกเสียงสองพยางค์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ แล้วก็คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว จะเป็นอย่างไรไปชมกันจ้ะ ค่ะ ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องคำที่มีอักษรนำนะคะ คำที่มีอักษรนำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ผสมสระเดียวกัน ออกเสียงได้สองแบบก็คือ ออกเสียงพยางค์เดียวและออกเสียงสองพยางค์นะคะ คำที่มีอักษรนำออกเสียงพยางค์เดียว คือคำที่มีหอหีบนำ และคำที่มีออ่างนำยอยักษ์นะคะ ตัวอย่างของคำที่มีหอหีบนำนะคะ เช่น หรูหรา หวาดหวั่น หนักหนา เหยียดหยาม ส่วนคำที่มีออ่างนำยอยักษ์ ซึ่งเวลาเราอ่านเราจะออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำนะคะ ก็จะมีอยู่แค่สี่คำ ได้แก่คำว่า ยา อยู่ อย่าง และอยากค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของคำที่มีอักษรนำนะคะ คำที่มีอักษรนำออกเสียงสองพยางค์ ก็คือคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว และคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ โดยพยางค์แรกเนี่ยจะออกเสียงอากึ่งเสียง พยางค์ที่สองก็จะออกเสียงเหมือนที่มีหอหีบนำนะคะ ตัวอย่างคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เช่น ขยับ ขยาย ทะเล ถลาย เฉลียว ฉลาด สนับ สนุน คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เช่น จรัส ตลาด ปลัด อาราม อเนก ซึ่งคำเหล่านี้ที่คุณครูอ่านมานะคะ ออกเสียงสองพยางค์แต่พยางค์แรกออกเสียงเหมือนมีสระอะกึ่งเสียงค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนอ่านสะกดคำแล้วก็สังเกตพยัญชนะต้นของคำเหล่านั้นนะคะ คำแรกนะคะคำว่าหนู สะกดว่า หอนออูหนูนะคะ แหวน สะกดว่า หอวอแอนอแหวน หมอน สะกดว่า หอมออนอหมอนนะคะ สังเกตนะคะ คำว่าหนู แหวน หมอน เป็นคำที่มีหอหีบนำค่ะ นักเรียนอ่านสะกดคำนะคะ และสังเกตพยัญชนะต้นของคำเหล่านั้น อย่า สะกดว่า อยอาหยา ไม้เอก อย่า อยู่ สะกดว่า อยอูอยู่ ไม้เอก อยู่ อย่าง สะกดว่า อยอางอหยาง ไม้เอก อย่าง และอยาก สะกดว่า อยอากออยาก สังเกตไหมคะ ว่าคำเหล่านี้ เวลาเราสะกด สะกดออ่างนำ แต่เวลาเราออกเสียง ออกเสียงเหมือนหอหีบนำนะคะ นักเรียนลองอ่านสะกดคำและสังเกตพยัญชนะต้นของคำเหล่านี้กันนะคะ ขยาย สะกดว่า ขอยอายอ ขยาย ฉลาม สะกดว่า ชอลออามอ ฉลาม สลัด สะกดว่า สอลออะดอ สลัดค่ะ คำว่าขยาย ฉลาม สลัด เป็นคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ออกเสียงสองพยางค์ พยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์ที่สองก็ออกเสียงเหมือนที่ มีหอหีบนำนะคะ นักเรียนมาลองอ่านสะกดคำแล้วก็สังเกตพยัญชนะต้นของคำเหล่านี้อีกครั้งนะคะ คำว่าตลิ่ง สะกดว่า ตลออิงอตลิง ไม้เอกตลิ่งค่ะ คำว่าองุ่น สะกดว่า องออุนอองุ่น ไม้เอกองุ่นค่ะ และคำว่าอร่อย สะกดว่า อรอยอร่อย ไม้เอก อร่อยค่ะ คำว่าตลิ่ง องุ่น อร่อย เป็นคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ออกเสียงสองพยางค์เหมือนกัน แล้วก็พยางค์แรกจะออกเสียงเหมือนอากึ่งเสียง ส่วนพยางค์ที่สองก็จะออกเสียงเหมือนมีหอนำเช่นกันค่ะ เรามาดูอักษรนำที่มีหอหีบนำกันนะคะ อักษรนำหอนำงอ เช่น หงาย เหงา หงอน หอนำยอ เช่น ย่า หญิง ใหญ่ หอนำนอ เช่น หนู หนอน หนีบ หอนำมอ เช่น หมอ หมึก ไหม หอนำยอ หยิก หยุด หยอก หอนำรอ เช่น หรู หรี่ หรือ หอนำลอ เช่น หลง หลับ หลวม หอนำวอ เช่น หวาน หวัง หวาย ต่อไปนะคะ ตัวอย่างคำที่มีอักษรนำนะคะ เป็นอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ จอจานนำรอเรือเช่น จรด จริต จรัส ตอเต่านำลอลิง เช่น ตลก ตลาด ตลิ่ง ตอเต่านำวอแหวน เช่น ตวัก ตวัด ตวาด ออ่างนำรอเรือ เช่น อร่อย อาราม อริ ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ เรามาฝึกอ่านกันนะคะ คำที่มีอักษรนำ สังขยา ดอกโสน เกาะสมุย หวีเสนียด เสื้อกันหนาว แสงสว่าง หงอยเหงา เหน็ดเหนื่อย เหลืองอร่าม หล่อหลอม หวุดหวิด หลั่งไหล หยาดเหงื่อ สงบเสงี่ยม หนีเตลิด หนังตลก สมัยใหม่ ไหล่ถนน ขมีขมัน สลดใจ หมดสนุก ผงะหงาย หน้าสลอน เฉลิมฉลอง ถนัดถนี่ สมัครสมาน เรามาสรุปองค์ความรู้กันค่ะ คำที่มีอักษรนำนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นคำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ คำที่ออกเสียงพยางค์เดียว ก็จะเป็นคำที่มีหอหีบนำนะคะ แล้วก็เป็นคำที่มีออ่างนำยอยักษ์ คำที่มีอักษรนำที่ออกเสียงสองพยางค์นะคะ ก็จะเป็นคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว แล้วก็คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ เรามาฝึกอ่านบทร้อยกรองเรื่องขนมไทยกันนะคะ ป้าสมรพาหนูแหวนไปเยี่ยมญาติ แวะตลาดมีสินค้าอยู่หลากหลาย อยากจะซื้อขนมไทยไปฝากยาย ท่านอยู่ช่วยเลี้ยงหลานชายกับคุณตา นั่นทองหยิบทองหยอดยอดอร่อย ข้าวเหนียวกลอยหม้อแกงสังขยา เม็ดขนุนหยกมณีรสโอชา อีกปั้นสิบไส้ปลาน่าลิ้มลอง นักเรียนลองอ่านบทร้อยกรองเรื่องขนมไทย แล้วสังเกตคำที่มีอักษรนำนะคะ ว่ามีคำใดบ้าง จากนั้นนักเรียนก็ลองไปเขียนลงในสมุดดูนะคะ แล้วก็ส่งครูว่าคำที่มีอักษรนำในบทร้อยกรอง มีคำว่าอะไรบ้าง เขียนตัวบรรจงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องอักษรนำก็เรียนรู้กันจบลงไปแล้ว แล้วไว้กลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
และหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอักษรนำกันไปแล้วนะคะ ชมคลิปกันไปแล้ว วันนี้นะคะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้นะคะ มาเติมลงในช่องว่าง คำที่ครูกำหนดให้ ก็เช่นคำว่า ขยัน ฉลาม ปรอท อย่าง อร่อย หมึก และใหญ่ค่ะ ให้เด็กๆเอามาเติมลงตรงนี้ ประโยคคุณครูมีกำหนดไว้ให้ห้าประโยคนะคะ มีช่องว่างไว้สำหรับให้เด็กๆเติมคำลงไป เด็กๆจะเขียนลงในสมุดของตนเองนะคะ สมุดวิชาภาษาไทย และกิจกรรมสุดท้ายนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนคำอ่านของคำต่อไปนี้ค่ะ คุณครูมีคำมาให้ห้าคำนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำอ่านตามตัวอย่างเลย ตัวอย่างนะคะ คำว่าผงก อ่านว่าผงกนะคะ เขียนให้เป็นคำอ่าน มีอยู่ทั้งหมดห้าคำ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งครูเช่นเคย และอย่าลืมเขียนวันที่ทุกครั้งในการทำงานด้วยนะคะ จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องอักษรนำพร้อมทั้งกิจกรรมท้ายการเรียนรู้ วันนี้คุณครูจะต้องลาเด็กๆไปแล้วล่ะค่ะ ค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ